อ่าสวัสดีครับ อ่าปอนสวัสดีด้วย
สวัสดีครับพี่ทีน
อ่า วันนี้นะครับผมกับปอนปอนนะครับและเจ้าทีนะครับจะมารีวิวเดี๋ยวดูก่อน เอา
อะไร
ยกมาดิ อ่ามานี่มาทางนี้
เบา
อ่าวันนี้ผมกับปอนปอนนะครับจะมารีวิวรีวิวหม้อน้ำแดด อ่าหม้อน้ำแดด BOUSHI หม้อน้ำโบชิแดดงานเชื่อม อ่ะแกะมาดูก่อน
แปลงได้ไหมมีแปลง
อ่านี่เป็นหม้อน้ำเชื่อมหม้อน้ำสร้างนะครับหม้อน้ำมิเนียมนะครับจาก BOUSHI กระแสสองจังหวะไม่มีวันเลือนหายนะครับอ่าอันนี้น้องเขาก็จะเอาไปใส่ Honda โนวาแดช คันแรงคู่ใจของเขานะฮะ นี่อ่า อันดับแรกผมจะต้องแกะมาดูนะครับเพื่อเช็คสินค้าก่อนส่งถึงมือท่านลูกค้านะฮะ แล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกันนะครับผม อ่ะเจ้าทีนแกะมา วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันนี้ วันสบายๆนะครับ อ่าเอาออกมาดีๆเลยนะครับ ยึบนี่
แกะได้ไหม
อ่ะ ทีนแกะแกะเอาข้างในตัดดีๆลูก อย่าให้บุบอย่าให้สลายเพราะว่าต้องส่ง อืม
อันนี้แปลงใส่ร้อยสิบได้ไหม
แล้วใส่ทำไมร้อยสิบไม่มีร้อยสิบมีหม้อน้ำซะที่ไหนอะ บอลไปเอาไกลมา
แปลงใส่ พี ที เอ็กซ์ ได้ไหม
ไม่ได้ของมันเลยตัวนี้ไปเอาไก่คมๆมาหน่อยลูก
ก่อนถอย
อ่ะ
ถอยก่อน
ตัดมา เออ ให้ประวิออยวิโยระบาตุตรบานทางประรุย อ่ะตัดมา
มันเอาออกได้แล้ว
ตู้ตรบานทองกัดรุยนะโจเลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ตาหน้าทองเวจี
ใจเย็น ใจเย็นเย็น
ปล่อยมันลง
เราต้องแบบ
ดีของอื่น มันดึงออกมาได้แล้วนะ แต่ไม่ดึงนะ
อ่านี่ เป็นงานสร้างนะครับจาก BOUSHI
โอ้สวยดิ
สวยไหมครับนี่รับรองนะครับ รถของท่านไม่เกิดความร้อนแน่นอนนะครับถ้าใส่หม้อน้ำตัวนี้ไปทิศเปิดฝามาดูดิ บิดแล้วก็หมุนไปอ่า ครับ อ่ะ
กดด้วย
ฮะ อ่าต้องกดนิดหนึ่งสิจ้า
แกเคยไอ้นี่มานะ
สวยงามอารามตางานเชื่อมไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับ BOUSHI อ่ะก็ส่งวันนี้นะครับแล้วก็หากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับหม้อน้ำเชื่อมไม่ว่าจะเป็นของแดด เค อาร์ Victor วี อาร์ ที แซด L B
ข้างหลังจะเอามาไกลหลัง
ซี บี มีหมดเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ